สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ E-Burmese Learning คอร์สเรียนออนไลน์ ภาษาพม่าเพื่อการสื่อสาร ผมครูแซมอัครวัตรครับ สวัสดีครับ เรียนภาษาพม่าวันนี้ เราจะมาเรียนรู้การเปรียบเทียบคำกริยาภาษาญี่ปุ่นกับภาษาพม่า 40 คำครับ จิ จิ
見ます。見ます。
แปลว่า ดู ดู จีบาอง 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 ดูก่อนสิ ดูก่อน ညတိုင်းအိမ်မှာသတင်းကြည့်တယ်။ညတိုင်းအိမ်မှာသတင်းကြည့်တယ်။ညတိုင်းအိမ်မှာသတင်းကြည့်တယ်။ดูข่าวที่บ้านทุกคืน ดูข่าวที่บ้านทุกคืน ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบภาษาพม่ากับภาษาญี่ปุ่น
毎晩。
ညတိုင်း
うちで。
အိမ်မှာ
ニュースを
သတင်းကို
見ます。
ကြည့်တယ်
毎晩うちでニュースを見ます。毎晩うちでニュースを見ます。
ညတိုင်းအိမ်မှာသတင်းကိုကြည့်တယ်။ညတိုင်းအိမ်မှာသတင်းကိုကြည့်တယ်။ဒေภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่า คือคำช่วยชี้สถานที่ โอกับโกคำช่วยชี้สิ่งที่กล่าวถึง ภาษาพุทธก็จะพูดว่า ญาไดเองมาตะดินจี้แด ญาไดเองมาตะดินจี้แด ดูข่าวที่บ้านทุกคืน นาทอง นาทอง
聞きます。聞きます。
แปลว่า ฟัง ฟัง นาทองบา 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 โปรดฟัง โปรดฟัง ยถาแท้มาตะชินนาทองแด ยถาแท้มา ตะชินนาทองแด ยถาแท้มาตะชินนาทองแด ฟังเพลงในรถไฟ หรือว่าฟังเพลงบนรถไฟ ยถาแท้มา ในรถไฟ ตะชิน แปลว่าเพลง นาทองแด ฟัง ยถาแท้มาตะชินนาทองแด ฟังเพลงในรถไฟ
電車の中で
ยถาแท้มา
音楽を
ตะชินကို
聴きます。
နားထောင်တယ်
電車の中で音楽を聴きます。電車の中で音楽を聴きます。
ยถาแท้มาตะชินကိုနားထောင်တယ် ยถาแท้มาตะชินကိုနားထောင်တယ် เดภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่า คือคำช่วยชี้สถานที่ โอกับโก คำช่วยชี้สิ่งที่กล่าวถึง ภาษาพุทธก็คือ ยถาแท้มาตะชินนาทองแด ฟังเพลงในรถไฟ ซา ซา
食べます。食べます。
แปลว่ากิน กิน สาจาโซ หรือว่า สาจายะเอา สาจาโซ กินกันเถอะ กินกันเถอะ ရုံးနားမှာ ဆိုဘခေါက်ဆွဲကိုစားခဲ့တယ်။ရုံးနားမှာ ဆိုဘခေါက်ဆွဲကိုစားခဲ့တယ်။ရုံးနားမှာ ဆိုဘခေါက်ဆွဲကိုစားခဲ့တယ်။กินโซบะมาใกล้ที่ทำงาน กินโซบะมาใกล้ที่ทำงาน
会社の近くで。
ရုံးနားမှာ
おそばを
ဆိုဘခေါက်ဆွဲကို
食べました。
စားခဲ့တယ်။
会社の近くでおそばを食べました。会社の近会社の近くで
ရုံးနားမှာ
おそばを
ဆိုဘခေါက်ဆွဲကို
食べました。
စားခဲ့တယ်။
会社の近くでおそばを食べました。会社の近くでおそばを食べました。
ရုံးနားမှာ ဆိုဘခေါက်ဆွဲကိုစားခဲ့တယ်။ရုံးနားမှာ ဆိုဘခေါက်ဆွဲကိုစားခဲ့တယ်။เดภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่า คือคำช่วยชี้สถานที่ โอกับโก คำช่วยชี้สิ่งที่กล่าวถึง ภาษาพุทธก็คือ ရုံးနားမှာ ဆိုဘခေါက်ဆွဲစားခဲ့တယ်။ရုံးနားမှာ ဆိုဘခေါက်ဆွဲစားခဲ့တယ်။กินโซบะมาใกล้ที่ทำงาน เต้า เต้า
飲みます。飲みます。
แปลว่า ดื่ม ดื่ม เต้าบา เต้าบา เต้าบาคำนี้เชิญดื่ม เชิญดื่ม เชิญดื่มครับ မနက်တိုင်းရုံးမှာကော်ဖီသောက်တယ်မနက်တိုင်းရုံးမှာကော်ဖီသောက်တယ်မနက်တိုင်းရုံးမှာကော်ဖီသောက်တယ်ดื่มกาแฟที่ทำงานทุกเช้าดื่มกาแฟที่ทำงานทุกเช้า
毎朝
မနက်တိုင်း
会社で
ရုံးမှာ
コーヒーを
ကော်ဖီကို
飲みます。
သောက်တယ်
毎朝会社でコーヒーを飲みます。毎朝会社でコーヒーを飲みます。
မနက်တိုင်းရုံးမှာကော်ဖီကိုသောက်တယ်မနက်တိုင်းရုံးမှာကော်ဖီကိုသောက်တယ်เดภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่าคือคำช่วยชี้สถานที่โอกับโกคำช่วยชี้สิ่งที่กล่าวถึงภาษาพูดก็คือမနက်တိုင်းရုံးမှာကော်ဖီသောက်တယ်မနက်တိုင်းရုံးမှာကော်ဖီသောက်တယ်ดื่มกาแฟที่ทำงานทุกเช้าผัดผัด
読みます。読みます。
แปลว่า
ဖတ်ပါ
อ่าน
ဖတ်ပါ
อ่านผัดผัด
読みます。読みます。
แปลว่าอ่านอ่าน
ဖတ်ပါဖတ်ပါဖတ်ပါ
กรุณาอ่านกรุณาอ่านရထားထဲမှာသတင်းစာဖတ်တယ်ရထားထဲမှာသတင်းစာဖတ်တယ်ရထားထဲမှာသတင်းစာဖတ်တယ်อ่านหนังสือพิมพ์บนรถไฟอ่านหนังสือพิมพ์ในรถไฟ
電車の中で
ရထားထဲမှာ
新聞を
သတင်းစာကို
読みます。
ဖတ်တယ်
電車の中で新聞を読みます。電車の中で新聞を読みます。
ရထားထဲမှာသတင်းစာကိုဖတ်တယ်။ရထားထဲမှာသတင်းစာကိုဖတ်တယ်။เดภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่า คือคำช่วยชี้สถานที่ โอกับโกคำช่วยชี้สิ่งที่กล่าวถึง ภาษาพุทธก็คือยถาแท้มาตรินสาพัดแอยถาแท้มาตรินสาพัดแออ่านหนังสือพิมพ์บนรถไฟ เอกเอก
寝ます。寝ます。
แปลว่า นอน นอน အိပ်ပျော်အောင်အိပ်ပါအိပ်ပျော်အောင်အိပ်ပါအိပ်ပျော်အောင်အိပ်ပါนอนหลับให้สนิทนะนอนหลับให้สนิทนะမနေ့ကည7နာရီလောက်အိပ်ခဲ့တယ်မနေ့ကည7နာရီလောက်အိပ်ခဲ့တယ်မနေ့ကည7နာရီလောက်အိပ်ခဲ့တယ်เมื่อวานเข้านอนประมาณ5 ทุ่มเมื่อวานเข้านอนประมาณ5 ทุ่ม
昨日は
မနေ့က
11時ごろ
ည7နာရီလောက်
寝ました。
အိပ်ခဲ့တယ်
昨日は11時ごろ寝ました。昨日は11時ごろ寝ました。
မနေ့ကည7နာရီလောက်အိပ်ခဲ့တယ်မနေ့ကည7နာရီလောက်အိပ်ခဲ့တယ်ว่าภาษาญี่ปุ่นกับกะภาษาพม่าเป็นคำช่วยชี้หัวเรื่อง ภาษาพูดก็คือမနေ့ကည7နာရီလောက်အိပ်ခဲ့တယ်မနေ့ကည7နာရီလောက်အိပ်ခဲ့တယ်เมื่อวานเข้านอนประมาณ5 ทุ่มทะทะ
起きます。起きます。
แปลว่าตื่นนอน ตื่นนอน ตูซอซอท่าแด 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 เขาตื่นแต่เช้า เขาตื่นเช้าမနက်တိုင်း6နာရီမှာအိပ်ရာထတယ်မနက်တိုင်း6နာရီမှာအိပ်ရာထတယ်မနက်တိုင်း6နာရီမှာအိပ်ရာထတယ်ตื่นนอน6โมงเช้าทุกวันตื่นนอน6โมงเช้าทุกวัน
毎朝
မနက်တိုင်း
6時に
6နာရီမှာ
起きます。
အိပ်ရာထတယ်
毎朝6時に起きます。毎朝6時に起きます。
မနက်တိုင်း6နာရီမှာအိပ်ရာထတယ်မနက်တိုင်း6နာရီမှာအိပ်ရာထတယ်นี่ภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่าคือคำช่วยชี้เรื่องเวลาภาษาพูดก็คือမနက်တိုင်း6နာရီအိပ်ရာထတယ်မနက်တိုင်း6နာရီအိပ်ရာထတယ်ตื่นนอน6โมงเช้าทุกวัน对对
会います。会います。
แปลว่าพบ พบ对比对比对比พบแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว ရှိဘူယာမှာသူငယ်ချင်းတယောက်ကိုတွေ့ခဲ့တယ် ชิบุยะမှာသူငယ်ချင်းတယောက်ကိုတွေ့ခဲ့တယ်။ชิบุยะမှာသူငယ်ချင်းတယောက်ကိုတွေ့ခဲ့တယ်။เจอเพื่อนคนหนึ่งที่ชิบุยะเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ชิบุยะ
週末、渋谷で
ชิบุยะမှာ
友達に
သူငယ်ချင်းတယောက်ကို
会いました。
တွေ့ခဲ့တယ်
週末、渋谷で友達に会いました。週末、渋谷で友達に会いました。
ชิบุยะမှာသူငယ်ချင်းတယောက်ကိုတွေ့ခဲ့တယ်။ชิบุยะမှာသူငယ်ချင်းတယောက်ကိုတွေ့ခဲ့တယ်။เดภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่าคือคำช่วยชี้สถานที่นีกับโกคำช่วยชี้สิ่งที่กล่าวถึงภาษาพุทธก็คือชิบุยะมาသူငယ်ချင်းတယောက်တွေ့ခဲ့တယ်။ชิบุยะမှာသူငယ်ချင်းတယောက်တွေ့ခဲ့တယ်။เจอเพื่อนคนหนึ่งที่ชิบุยะသီချင်းဆိုသီချင်းဆို
歌います。歌います。
ร้องเพลงร้องเพลงသီချင်းဆိုမယ်သီချင်းဆိုမယ်သီချင်းဆိုမယ်จะร้องเพลงฉันจะร้องเพลงคาราโอเกะမှာသီချင်းဆိုတယ်คาราโอเกะမှာသီချင်းဆိုတယ်คาราโอเกะမှာသီချင်းဆိုတယ်ร้องเพลงที่คาราโอเกะร้องเพลงที่คาราโอเกะ
カラオケで
คาราโอเกะမှာ
歌を
သီချင်းကို
歌います。
ဆိုတယ်။
カラオケで歌を歌います。カラオケで歌を歌います。
คาราโอเกะမှာသီချင်းကိုဆိုတယ်คาราโอเกะမှာသီချင်းကိုဆိုတယ်เดภาษาญี่ปุ่นกับมาภาษาพม่า คือคำช่วยชี้สถานที่ โอกับโก คำช่วยชี้สิ่งที่กล่าวถึง ถ้าภาษาพุทธก็คือ คาราโอเกะမှာသီချင်းဆိုတယ်คาราโอเกะမှာသီချင်းဆိုတယ်ร้องเพลงที่คาราโอเกะเย เย
書きます。書きます。
เขียน เขียน လိပ်စာရေးပေးပါလိပ်စာရေးပေးပါလိပ်စာရေးပေးပါเขียนที่อยู่ให้หน่อย เขียนที่อยู่ให้หน่อย
ペンで
ဘောပင်နဲ့
書きます。
စာရေးတယ်
ペンで書きます。ペンで書きます。
ဘောပင်နဲ့စာရေးတယ်ဘောပင်နဲ့စာရေးတယ်เดภาษาญี่ปุ่นกับแนะภาษาพม่า คือคำช่วยแสดงวัสดุ ภาษาพุทธก็คือ ဘောပင်နဲ့စာရေးတယ်ဘောပင်နဲ့စာရေးတယ်เขียนด้วยปากกา เขียนหนังสือด้วยปากกา